แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาว สองพัน คำสำหรับขบวนรถไฟ PattaniPeaceExpress สองพันยี่สิบห้า ในภาษาไทย ขีดขีดขีด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การรถไฟแห่งประเทศไทยได้เปิดตัวขบวนรถไฟสุดพิเศษที่ชื่อว่า PattaniPeaceExpress หรือ รถไฟสันติสุขปัตตานี ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจของทั้งประเทศ และสะท้อนถึงความพยายามในการฟื้นฟูพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งด้วยความสงบสุขอย่างแท้จริง PattaniPeaceExpress เป็นขบวนรถไฟทางไกลพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการเดินทางระหว่างกรุงเทพมหานครกับจังหวัดปัตตานี โดยใช้ระยะเวลาในการเดินทางเพียง สิบเอ็ด ชั่วโมงเท่านั้นด้วยเส้นทางตรงจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ผ่านหัวใจของภาคใต้ทั้งหมดตั้งแต่ชุมพรสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชยะลา และเข้าสู่ปัตตานีด้วยรางมาตรฐานขนาด หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร และเทคโนโลยีระบบรางใหม่ล่าสุดในโครงการรถไฟความเร็วปานกลาง หัวรถจักรที่ใช้สำหรับขบวน PattaniPeaceExpress เป็นรุ่นไฟฟ้าดีเซลไฮบริดประสิทธิภาพสูง ผลิตโดยความร่วมมือระหว่าง เอส อาร์ ที และพันธมิตรจากญี่ปุ่นภายใต้แบรนด์ฮิตาชิ โดยใช้เครื่องยนต์พลังงานสะอาดที่สามารถวิ่งได้ทั้งบนเส้นทางระบบไฟฟ้าและเส้นทางไม่มีระบบจ่ายไฟ ช่วยลดมลภาวะทางอากาศและเสียงขณะวิ่งผ่านชุมชนตลอดเส้นทาง ขบวนรถไฟประกอบด้วยทั้งหมด สิบสอง ตู้แบ่งเป็นหลากหลายคลาส ได้แก่ Supreme Class Royal Comfort Class Peace Standard Class และห้องอาหารแบบฮาลาล โดยเน้นความหลากหลายทางวัฒนธรรม ศาสนาและอัตลักษณ์ท้องถิ่นของภาคใต้ ตู้ Supreme Class จำนวน สอง ตู้เป็นตู้พิเศษระดับ High-End ที่ออกแบบอย่างหรูหราด้วยแรงบันดาลใจจากศิลปะลายผ้าปัตตานีและมัสยิดกรือเซะ ภายในห้องโดยสารประกอบด้วยเตียงนอนเดี่ยวปรับระดับไฟฟ้า ห้องน้ำส่วนตัวพร้อมฝักบัวระบบควบคุมแสงสว่างและอุณหภูมิส่วนตัว รวมถึงระบบความบันเทิงแบบ Smart Entertainment ที่สามารถเชื่อมต่อกับมือถือส่วนตัวได้ทันที ในขณะที่ตู้ Royal Comfort Class นั้นเหมาะสำหรับครอบครัวและนักเดินทางที่ต้องการความสะดวกสบายในราคาที่เข้าถึงได้ ตกแต่งด้วยวัสดุไม้จริงและลวดลายผสมผสานระหว่างความเป็นไทยและอิสลาม มีเบาะกว้างพิเศษที่วางขาโต๊ะพับและหน้าจอสัมผัสส่วนตัวทุกที่นั่ง รวมทั้งมีบริการ Wi-Fi ความเร็วสูงให้ใช้ฟรีตลอดการเดินทาง สำหรับผู้โดยสารทั่วไป Peace Standard Class เป็นทางเลือกที่ลงตัวภายในตู้รถตกแต่งด้วยโทนสีเขียวและทอง สื่อถึงความสงบและมั่งคั่งเบาะโดยสารแบบปรับเอนได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาพร้อมช่องชาร์จ ยู เอส บี และโต๊ะอเนกประสงค์ทุกที่นั่งนอกจากนี้ยังมีห้องละหมาดขนาดเล็กในแต่ละตู้ เพื่อให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมของพื้นที่ ตู้พิเศษสุดที่ดึงดูดความสนใจจากผู้โดยสารมากที่สุดก็คือตู้ฮาลาลไดนิ่งลาวซึ่งเป็นห้องอาหารและพื้นที่พักผ่อนที่ออกแบบให้รองรับทั้งชาวไทยพุทธและมุสลิม โดยมีเมนูฮาลาลหลากหลายจากเชฟท้องถิ่น เช่นข้าวหมกไก่ข้าวยำน้ำบูดูซุปเนื้อแบบอาหรับขนมพื้นเมือง เช่นขนมลาและขนมโรตีกรอบพร้อมเครื่องดื่มชาร้อนแบบมลายูแท้ๆเสิร์ฟตลอดการเดินทาง การรักษาความปลอดภัยในขบวน PattaniPeaceExpress ก็เป็นสิ่งที่ทาง เอส อาร์ ที ให้ความสำคัญอย่างมากทุกตู้โดยสารติดตั้งกล้องวงจรปิด สามร้อยหกสิบ องศาระบบจดจำใบหน้า และเจ้าหน้าที่ตำรวจรถไฟที่ผ่านการฝึกอบรมพิเศษร่วมกับฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้เพื่อสร้างความมั่นใจให้ผู้โดยสารตลอดเส้นทาง หนึ่งในนวัตกรรมที่โดดเด่นคือระบบ Smart Reservation ที่สามารถเลือกที่นั่งแบบคู่สำหรับครอบครัว หรือแบบแยกชายหญิงได้บนแอปพลิเคชัน SRTJourneyPeace เพื่อเคารพความเชื่อและวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ อีกทั้งยังมีระบบ เอ ไอ คอยแนะนำเมนูอาหารตามความชอบการแจ้งเตือนเวลาละหมาดและแปลภาษาไทยมลายูแบบเรียลไทม์ระหว่างผู้โดยสารและเจ้าหน้าที่ ขบวนรถไฟ PattaniPeaceExpress ยังมีจุดชมวิวพิเศษบนตู้ Observation Lounge ซึ่งเป็นกระจกโค้งขนาดใหญ่ที่สามารถมองเห็นวิวทะเลสาบสงขลา ภูเขาสูงในยะลาและสวนผลไม้ในปัตตานีได้แบบพาโนรามา โดยเฉพาะช่วงเย็นที่พระอาทิตย์ตกดิน เป็นช่วงเวลาที่นักท่องเที่ยวหลายคนรอคอยเพื่อเก็บภาพความประทับใจ ไม่เพียงแต่เป็นพาหนะในการเดินทางเท่านั้น PattaniPeaceExpress ยังเป็นสัญลักษณ์ของความปรองดอง และการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยร่วมมือกับโครงการฟื้นฟูพื้นที่ชายแดนใต้ของรัฐบาลในการสร้างงานให้คนในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบนขบวนคนทำความสะอาดคนขับรถไฟหรือแม่ครัวที่มาจากชุมชนในปัตตานี ยะลาและนราธิวาส ตลอดการเดินทางบนขบวนรถไฟแห่งสันติภาพนี้ ยังมีการนำเสนอเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของเมืองปัตตานีตั้งแต่ยุคราชอาณาจักรปัตตานีโบราณ มัสยิดอายุหลายร้อยปีวัฒนธรรมพื้นบ้านการละเล่นโนราใต้มรดกอาหารและผลงานหัตถกรรมผ้าบาติกผ่านหน้าจอสัมผัสทุกที่นั่งรวมถึง วี อาร์ Station ที่ผู้โดยสารสามารถใส่แว่นเพื่อเดินทางแบบเสมือนจริงไปยังสถานที่สำคัญต่างๆในจังหวัดปัตตานีก่อนถึงปลายทาง เมื่อขบวนรถเข้าสู่สถานีปลายทาง ปัตตานีสันติภาพ ซึ่งเป็นสถานีรถไฟใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้โดยสารจะได้สัมผัสกับอาคารสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างศิลปะอาหรับกับความเป็นไทย มีโดมทองคำด้านบนทางเดินหินอ่อนและสวนสันติภาพที่จัดแสดงศิลปะร่วมสมัยของศิลปินท้องถิ่น เช่นประติมากรรมรูปหยดน้ำสื่อถึง น้ำใจ และความสามัคคี สถานีปัตตานีสันติภาพยังเชื่อมต่อกับระบบขนส่งท้องถิ่นทั้งรถสองแถวไฟฟ้า รถตู้โดยสารและจักรยานสาธารณะที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางไปยังมัสยิดกลางปัตตานี ตลาดกลางคืนถนนสายวัฒนธรรมและสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัด เช่นพิพิธภัณฑ์เรือปัตตานีริมทะเลและศูนย์เรียนรู้ภาษาไทยมลายู PattaniPeaceExpress จึงไม่ใช่เพียงแค่รถไฟธรรมดาแต่เป็น เส้นทางแห่งสันติภาพ ที่หลอมรวมใจคนทั้งชาติสะท้อนถึงความหวังความปรองดอง และอนาคตที่ดีกว่าของภาคใต้ผ่านรางเหล็กที่เชื่อมใจจากกรุงเทพมหานคร สู่ปัตตานี สำหรับผู้โดยสารที่ต้องการจองตั๋ว PattaniPeaceExpress สามารถทำได้ผ่านแอปพลิเคชัน SRTJourneyPeace หรือเว็บไซต์ขององค์การรถไฟแห่งประเทศไทย โดยมีตารางเดินรถวันละ สอง เที่ยวเช้าเย็นพร้อมส่วนลดพิเศษสำหรับนักเรียน นักศึกษาผู้สูงอายุและผู้แสดงบัตรประชาชนพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ PattaniPeaceExpress คือการเดินทางที่ไม่ใช่แค่ถึงจุดหมาย แต่คือการเริ่มต้นใหม่ของความสงบสุขที่ยั่งยืนตลอดเส้นทาง ขีดขีดขีด หากคุณต้องการเพิ่มคำบรรยายใต้คลิป ชื่อเรื่อง คีย์เวิร์ดหรือแฮชแท็กโปรดแจ้งได้เลยครับ